เปิดวาล์วพี่เปิดวาล์ว วาล์วตัวเดียวนะแน่เปิดเลยไม่ต้องไปเดินหา เอาคุณนายก็เปิด
ลองน้ำให้ดูนะคะ น้ำมีค่ะ น้ำไหลนะคะ
ลูกก๊อกหรือเปล่า
ทุกก๊อกนะ อีฟลองให้ดูเลยเดี๋ยวจะล้างพื้นให้ด้วย แต่วันพรุ่งนี้แล้วล่ะ วันนี้ไม่ทันทุกก๊อกมีน้ำนะ
ดูระบบข้างนอกมีก๊อกกุญแจ
แล้วข้างนอกมีระบบคล้องกุญแจให้กันขโมย
ส่วนตรงนี้
ส่วนทางนี้อาเตี๋ยเขา
อาเตี๋ยทำไว้เนี่ยคือมาหยุดแล้วก็ ตัดไว้ตรงนี้เผื่อตู้น้ำมาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีระบบ
ไว้ตู้น้ำ
ต่อขึ้นงอแล้วเข้าตู้เขาเองเท่าที่อาเตี๋ยเห็นมานะ
โอเคนะ
ตรงนี้ตัด
ไฟวันนี้เดินจะจบหมดติดหลอดเรียบร้อย
เดี๋ยวแสงสว่างรอสักแป๊บนึงก่อน
แสงสว่างอีกแป๊บหนึ่งมาค่ะ นี่อีเดินไฟข้างหน้าให้สองหลอดยาวนะ สวิตช์ ข้างในสี่หลอดค่ะ ข้างในสี่หลอดยาว แล้วอาเสียเดินท่อน้ำดีและน้ำทิ้งให้เรียบร้อยทุกอย่างแล้วค่ะ โอเคค่ะ ไฟติดแล้วนะคะ ทุกดวงสว่างมาก
ครับผมเทสน้ำให้ดูครับ
สว่างหมดนะคะ สว่างหมดเลยค่ะ โอเคค่ะ